สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีนี่อย่าเพิ่งไปเชื่อนะว่าความคิดเนี่ยมันกำหนดการกระทำอย่าเพิ่งเชื่อ แต่เรากำหนดความคิดได้
เยี่ยม
เรากำหนดความคิดได้ คือเราเห็นความคิดเนี่ยเป็นเหมือนกับเรา ชงกาแฟเนี่ยชงให้มันอร่อยก็ได้
ใช่
จะแบบชงลวกๆก็ได้ เรากำหนดความคิดได้ ท่านทั้งหลาย มาเรียนกันนะครับ มันไม่ใช่ง่ายที่คุณจะเจออาจารย์แบบนี้ที่จะมาบอกคุณว่าไอเนี้ยใช่อันเนี้ยถูกอันเนี้ยทำเถอะ เวลาเหลือน้อยนะเวลามีชีวิตอยู่เป็นมนุษย์มันน้อยเกินไป ไม่พอหรอกปรับรากฐานให้ดีก่อนนะมาเรียนกันอาจารย์สอนทุกวันเสาร์โอเคสวัสดีทุกคนสวัสดีนะบอกกันวันละนิดมาหน่อยอย่าลืมกุญแจดอกแรกเนี่ยคือกุญแจความรักสมผลแต่ในรายละเอียดมันมีตัวบริบทด้วยซึ่งเราต้องศึกษาแค่มาเรียนนี่นะ ได้ของกลับบ้านไปคุ้มแล้วมีเลี้ยงข้าวกลางวันอีกหนึ่งมื้อโอเค โอเคบางครั้งคุณต้องเสียสละ ถ้าเกิดว่าจะให้เรียนฟรีผมว่ามันคุณจะไม่รู้คุณค่าของเงินน่ะ ลองจ่ายไปเพื่อได้อะไรมาสิแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าคุณค่ามันอยู่ที่ไหน มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งโอเควันนี้อาจารย์จบเท่านี้นะอาจารย์รักทุกคนเสมอสวัสดีครับ